หรือสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าวันนี้เป็นวันหยุดสาวผู้ไทยจะวันนี้สาวผู้ไทยมีนำเสนอนี่คือสาวผู้ไทยจะหั่นเห็ดนี่แกงเห็ดจ้ะนี่ สาวผู้ไทยจะทำ จะหั่นเห็ดแล้วก็จะเอาเห็ดเนี้ยเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเห็ดคายวนสาวผู้ไทยต้มแล้วก็อัดช่องฟรีซไว้นี่คือกล่องสุดท้ายแล้วอันนี้สาวผู้ไทยจะเอามาหั่นอันนี้สาวผู้ไทยมันทำเป็น นี่ ต้มเป็นดอกเลยจ้ะ หั่นแล้วก็สาวไทยก็จะเอามาแกงนี่ นี่ จ้า มา หั่นกันเลย แล้วก็ข้างในนี้ก็ มันจะมีข่ามีตะมีมีตะไคร้แค่นั้นเองแล้วก็ ผัก ใบแมงลักหอมๆแค่นั้นเอง ง่ายๆแล้วก็มีพริก โขลก สาวผู้ไทยทำอะไรง่ายๆเท่าที่มีแล้วก็ใส่ปลาร้าเข้าไปสาวผู้ไทยจะแกงแบบ แกงเลียงอันนี้แกงน้ำใสอะจ้ะนี่ หั่น ก็จะหั่น ก็จะหั่น หั่นเป็นสองถ้าดอกใหญ่ก็จะหั่นเป็น ไปแกงนะ หั่นเป็นสี่ชิ้น ก็จะพอดีคำ จะไม่ทำหมดเนาะ จะเอาไว้ ทำกินทำได้หลายครั้งเลยนะเนี่ย ขามันก็จะหั่นแบบนี้ แล้ว ดอกใหญ่ก็จะหั่น เป็นอย่างนี้ถ้าดอกมันเล็ก เห็ด แข็งๆ น้ำมูก นี่จ้ะ นี่ ใส่อย่างนี้เลย และสาวผู้ไทยก็จะเอาพริกที่โขลกไว้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นะจ๊ะ แล้วก็ ใส่ใส่พริกลงสิ สาวผู้ไทยก็จะเอาน้ำ ใส่ลงไปนิดนึงไม่ใส่เยอะ น้ำใส่ลงไป ให้พอ ท่วมกับเห็ดที่เรามี เพราะจะแกงเหมือนแกงเลียง จะน้ำนิดนึงจะไม่เอาน้ำเยอะ โอเคค่ะ นี่ เห็นไหม สาวผู้ไทยชอบน้ำนิดหน่อยไม่ชอบน้ำเยอะเพราะว่าเห็ดมันก็ สุกแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้สาวผู้ไทยก็จะปรุง เราไม่มีมะขามสาวผู้ไทยใส่มะขามให้มันเปรี้ยวนิดนึง เปรี้ยวนิดๆหน่อยๆแกงเห็ดต้องเปรี้ยว ลอง หาเท่าที่มีแล้วก็ใส่ คุณชูลงไปสองช้อน แล้วก็รสดี รสดีก็ ใส่แค่นี้นี่ ผงหมูจ้ะ ขาดไม่ได้ คือน้ำปลาร้า หมดแล้วจะได้ไปซื้อปลาร้าอีกแล้วเนี่ย อ่ะใส่ให้หมดเลย นี่จ้ะ แล้วก็คนให้ทุกอย่าง เข้ากัน แบบนี้แล้วเราก็เอาไปตั้งไฟได้เลยจ้ะ นี่ง่ายๆสไตล์สาวผู้ไทย เพราะว่าเห็ดเราต้มไว้แล้วไงจ้ะ จ้ะ เห็นไหม สาวผู้ไทยให้ดู ไปเลยจ้าเราเอาไปตั้งไฟกัน จ้า นี่เราก็เอามาแกง นี่จ้ะตั้งไฟร้อนๆหอมๆนี่หอมขึ้นมาเลย นี่แกงเห็ดจ้าแกงเลียงเห็ด ง่ายๆแกงเท่าที่มี จ้ะโอ้ย แกงไม่นานกับประมาณสามสิบนาทีโอเคพอแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวแกงเสร็จแล้วแล้วเราไปกินกันจ้ะ